Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
โอเคนะครับทุกท่านวันนี้ เรามาอยู่กับเกม Lucky Neko กันดีกว่า น้องแมวที่หลายๆคนชอบเล่นนะครับผม ดูซิว่าวันนี้จะบวกไหม ครับมีทุนไปที่ 3,000 นะครับ วันนี้ไม่ซื้อ free spin เลย ลองไปที่ bet 30 ก่อนเลยนะทุกคนนะ มาดูกันดีกว่า โอเคครับช็อตแรกก็เข้ามาแล้วนะ ดูดิตัวแพงแตกด้วยทุกคน ปลายมาด้วยนะครับ เฮ้ย ไหลขนาดนี้ ถ้าวันนี้ไม่แจกก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเนี่ย โอ้ยแซลมอนต่ออีกนะครับทุกคน โอ้ย แจกดีอยู่นะวันนี้นะ โอเคนะครับผมยังไงแซลมอน มานะ ไม่เป็นไรนะครับ เลือกกันดีกว่าทุกท่าน
Invincible.
โอเคไปต่อครับผม เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเค ได้นะครับไม่ไหลนะทุกคน โอ้ย ไหลนะทุกท่านนะโอเคครับ ไหลนะยัง ไม่ไหลสวยๆทุกคน โอเคไปต่อกันดีกว่าครับ ไงครับเนี่ยทองมาครับผมทุกท่าน โอเคไป bet 40กันบ้างดีกว่า bet 30ไม่น่าจะแตกแล้วนะครับ โอเค ยังไงครับเนี่ย แตกน้อยจังล่ะทุกท่าน โอ เคครับ พอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะครับผม ไงครับเนี่ยโอเค มันยังแจกน้อยอยู่นะครับทุกคน อีกมันต้องเยอะกว่านี้นะครับโอเค 1,600แล้วเนี่ยเอาจริงดิ เฮ้ยเข้าให้เหรอ ไงครับเนี่ย ลดเบ็ดหรือเปล่านะ ครับผม ใส่ให้หน่อยไหมเนี่ย 1,300นะทุกท่าน ครับไปกันต่อดีกว่า ไปกันต่อครับผมทุกท่าน ไงครับ จัดไปเบ็ดละ100เลยดีกว่าทุกคน ห้าหมดนะครับผม scatter อีกหนึ่งตัวครับทุกท่านยังไง bet ละ100นะครับผม เข้ามานี่มีเฮนะเข้าจริงด้วยครับผม100นะเกม bet ละ100นะครับผม ปลาแล้วนะมันต้องมา อยากเกลือนะครับขออย่างเดียวนะผมอยากเกลือนะช็อตนี้นะ เตือนนะครับยังไงเนี่ย โอ้เอ้ย สี่ครั้งสุดท้ายนะครับทุกคน8ยังไงครับโอ้ย900นะช็อตนี้ เอ๊ะเขาปั้น เข้าช่องแรกหรือเปล่านะครับไม่เข้า ต่อครับผม แมวมารัวๆเลยนะตัวคูณเนี่ย ครับเนี่ย โอเค โอ้ยช็อตนี้ทุกคน มา110อีก6ครับทุกท่าน 1,700นะโอ้ยแซลมอนเข้าอีก ท้ายได้สวยมากเลยนะครับเนี่ยดูดิ โอ้ยช็อตเดียวนะทุกท่าน ช็อตเดียวนะครับผม 10,000 เลยนะ โอ้ bet ละ100เอได้มา 12,000นะครับทุกคน สุดปะล่ะ ไงดีครับเนี่ย ใครที่อยากเล่นนะครับ อย่าลืมไปสมัครเล่นนะครับผม Orbit S28 นะครับทุกท่านนะ Orbit S28 นะครับ นี้เล่นประจำเลยนะครับผม กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับผม